ตอนนี้ดิฉันก็มาอยู่กับสมาชิกวง Old Doc แล้วนะคะ พร้อมหน้าพร้อมตากัน ทั้ง 6 ท่านที่เราได้เห็นการเล่นดนตรีไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ขวามือของดิฉันก็คือคุณหมออู คุณหมอต้น แล้วก็คุณหมอกิตค่ะ ส่วนซ้ายมือของดิฉันนะคะ ก็คือคุณหมอเขต คุณหมอหนุ่ม แล้วก็คุณบัวนะคะ สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ะ
ครับ
ก่อนอื่นคงต้องให้คุณหมออูเป็นตัวแทนเล่าที่มาของวง Old Doc ดีกว่านะคะ ว่าเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็จริงๆแล้วของเราเนี่ยคือเราเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันที่เรียนที่มหิดลนะฮะก็เป็นคณะแพทยศาสตร์ศิริราชกับรามาก็มีเนี่ยผมศิริราชที่เหลือเป็นรามาครับ
ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เราก็ตั้งแต่ปีหนึ่งเราก็เล่นผมเล่นกับหมอต้นเนี่ยเป็นรุ่นเดียวกัน เราก็เล่นกัน
อ๋อ
เล่นดนตรี
เล่นดนตรีกัน
เล่นตั้งแต่สมัยเรียน
ใช่ แล้วตั้งแต่เป็นสมัยนักศึกษาแพทย์เราก็เล่นปกติเราก็เล่นงานรับน้องงานเลี้ยงน้องมหาลัยงานอะไรเงี้ยเจอรุ่นพี่รุ่นน้องงานปาร์ตี้ประจำชั้นปีอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะค่ะ
จนในที่สุดเนี่ยเล่นไปเล่นมามันก็มีรายการแข่งประกวดอันนี้เขาเป็นรุ่นพี่ฮะรุ่นพี่
ค่ะ
เขาก็ตั้งวงแข่งประกวด
ค่ะ
เขาก็เลยเชิญ
จริงๆวงผมตั้งก่อนนะ
แต่ก็ยังเป็นการ
<laughs> เพราะแก่กว่า
เขาแก่ก่อนเขาตั้งก่อนใช่ครับ
<laughs> ตั้งก่อนตั้งก่อน
ก่อน2 ปีฮะ
แปลว่าเคยแยกย้ายกันอยู่คนละวงมาก่อนในสมัยเรียน
ใช่เพราะเขาเป็นรุ่น
เนื่องจาก
คนละ
คนละวง
เข้าก่อน
รุ่นเพราะว่าคนละรุ่นกัน
คนละรุ่นกันใช่ใช่
ครับ
แล้วก็เริ่มมาจากการรวมตัวกันในมหาวิทยาลัย
ใช่ครับ
แล้วก็ประกวดในมหาวิทยาลัยก่อน
ใช่ครับ
แล้วก็
ใช่ครับ
จริงๆประกวดก็ต้องเป็นคู่แข่งกันนะ ไปไปมามามาคบกันได้ยังไงคะ
ก็ด้วยความแก่กว่าไงครับพอรุ่นผมเนี่ยพอถึงปีสี่
อ่า ค่ะ
ก็จะต้องแยกย้ายไปทำงานในโรงพยาบาลบนวอร์ดนะครับเรียนคนแล้วก็เริ่มน้อยลงทีเนี้ยพอจะประกวดเดี๋ยวแข่งกับน้องเดี๋ยวแพ้ไปไงฮะคือคนเราน้อยก็เลยคิดว่าเฮ้ยไปชวนมาร่วมวง
ค่ะ อ่าอ่าอ่า ค่ะ
คือวงเขาจะได้ เล่นไม่ได้ด้วยไงฮะ
จะได้แตก
จริงๆเป็น
วงแตกฮะใช้คำว่าวงแตกฮะ
จริงๆเป็นแผน <laughs> จริงๆเป็นแผน
ก็เลยมารวมกันนะเราก็จะได้แบบไร้คู่แข่งด้วย
เออค่ะ
ก็ได้ผลฮะได้ผลก็ได้แชมป์ไป
เป็น Old Doc จริงๆแบบณวันนี้แบบที่คนรู้จักเนี่ยค่ะตั้งแต่เมื่อไหร่คะหมอหนุ่ม
โอ้
ก็ประมาณ20 ปีแล้วนะครับ
Old Doc เนี่ยค่ะ20 ปี
ใช่ครับเพราะว่าตอนแรกจริงๆมีการประกวดตอนแรกที่เป็น ที่เราประสบความสำเร็จมากสุดก็คือเป็นโค้กตอนนั้นประมาณ30กว่าปี
ค่ะ
แต่พอตอนโค้กนี่เป็นอีกชื่อหนึ่ง
ค่ะ
แต่พอหลังจากนั้นประมาณอีก10 ปีเนี่ยจะมีการประกวดของอีกเวทีหนึ่งซึ่ง ข้อดีของเขาคือไม่จำกัดอายุตอนนั้นพวกเราก็จบหมอกันหมดแล้วครับ
เรียนจบแล้ว
แล้วอู๋ก็จะเป็นคน
เลข 3ขึ้นแล้ว
ติดตามครับเพราะตอนนั้นผมก็ห่างมาจากวงแล้วแต่ว่าอู๋เขาเป็นคนติดตาม
คือผมนั่ง ตอนนั้นนั่งดูทีวีอยู่นะมันเป็นการประกวดที่ไม่จำกัดอายุปกติเขาจำกัดที่25 30ใช่ไหมตอนนั้นนะผมว่าผมน่าจะเกิน30จำอายุตัวเองไม่ได้ตอนนั้นนะ
อ่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ นั่นคือเวทีหลังจากโค้ก Music Award อีกอ๋อ
ใช่ครับก็คือพอโค้ชมิวสิกอวอร์ดเนี่ยเราเป็นปี6 นักศึกษาแพทย์ปี6
เป็นที่มาของชื่อ
ตอนนั้นคือจบกันพอดี
เราจบ เราก็แยกย้ายกันไป
คนจบผมก็จะ
แล้วก็แยกย้ายต่างคนต่างก็ไปทำงานกันแล้วเป็นหมอแล้ว
แต่เราก็ยังมีเล่นกันอยู่นะครับ แต่เราก็มีเล่นกันบ้างว่าแบบมีงานเนี่ยงานบายเหนียบายอะไรของเขาเนี่ย
อ่า ก็
ต่าง
อยู่
สักเดือนละงาน2 เดือนงานพอมีแล้ว
จังหวัด ครับ
อ่า
ก็ กลับมาจากต่างจังหวัดมารวมกันแล้วก็เล่นปีละสัก
เราก็มาเล่นกันบ้างแต่ว่าจะน้อยๆ
5 งาน
ส่วนใหญ่
ห่าง
6 งาน10 งาน
เป็นงานในแวดวงฮะ
เออ
ครับ
ๆงานแบบงานเฮฮาตามโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยครับ
งานในแวดวง ครับงานในแวดวงของเรา
ค่ะ
เราก็เฮฮากันบ้างแต่มันจะไม่ได้แข่งจริงจังใช่
ค่ะ พอเห็นประกาศว่ามีประกวดไม่จำกัดอายุปุ๊บทุกคนเป็นไงฮะตื่นเต้นเลย
นี่เลยครับ
ได้เลย
เฮเลย
โอ้นี่นะครับ
เพราะมันเป็นงานเดียวที่เราจะเล่นได้คือวัยนั้นแล้วเนี่ย จะไปเดอะสตาร์เนี่ยเขาก็อาจจะลุงมาทำอะไรอะเดอะสตาร์อะไรอย่างเงี้ย
หมอต้นเล่าให้ฟังเวทีนั้นหน่อย
คืออย่างนี้ครับผมเนี่ยเป็นคนไปส่งใบสมัครนะฮะแล้วก็เพราะว่ารู้สึกจะว่างอยู่คนเดียวตอนนั้นไปส่งใบสมัครคราวนี้เขาบอกให้กรอกชื่อวง
เฮ้ย ค่ะ ค่ะ
ผมก็โทรถามโอ ก็เลยถ้าถามที่มาของชื่อวงก็คิดกันสดๆตอนนั้นนะว่าเอ๊ะเขามี
อ๋อ
Modern Dog ดังๆอยู่นะฮะ
อ่ะ
อยากกันนั้นเลยนะฮะ
เราก็
ค่ะ
สมัยประกวดตอนโค้กเนี่ยเคยประกวดด้วยกันไงกับ Modern Dog นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อยากกันนั้นเลยเราก็อายุมากแล้ว
เราก็
ก็เปลี่ยนเป็น Old Doc นะฮะแล้วก็
อืม
Doc เราเป็นด็อกเตอร์นะฮะไม่ใช่ DOG Dog เหมือนเขานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นที่มาชื่อวงนะครับ
ค่ะ นั่นคือเป็นที่มาของชื่อวง Old Doc แต่ทีนี้ก็คือพอมารวมตัวกันเวทีนั้นก็ได้รางวัลไหมคะ
Old Dog
แล้ว
ค่ะ
วัน
ก็ได้เข้ารอบ5วงสุดท้ายแล้วก็ได้ที่3หรือไงเนี่ยจำไม่ได้เหมือนกัน
ครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
คือตอนสมัยก่อนเนี่ยเรามีงานเล่นใช่ไหมฮะบางทีเล่นมามันก็เป็นสิ่งห้องซ้อมก็เบื่อไงเราก็อย่างพี่เราก็ด้วยเห็นเขาเล่นกันที่ร้านดูน่าสนุกดีเราไปเล่นบ้างดีกว่าเงี้ยเราก็ไปเล่นร้านบ้างมีเล่นในร้านเลยนะ
<chuckles> อืม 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 ค่ะ
แต่เล่นน้อยมากเล่นเดือนละวัน2 เดือนวันอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เล่นขำๆกันไป
ค่ะ แต่เล่นขำๆที่บอกว่าเล่นในร้านเล่นในผับอย่างเงี้ย
อะไรอย่างนี้บ้าง
คนเขาทราบไหมคะว่าวงพวกเราเป็นวงคุณหมอทราบไหม
ก็ทราบ
เรารีบออกตัวไว้ก่อน
เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อเล่นผิดไง
เผื่อเล่นผิด รีบออกตัวไว้ก่อนว่าเฮ้ยเราทำงานอื่นนะถ้ามีอะไรแปลงๆก็ไม่ต้องตกใจ
อ๋อ
อย่าคาดหวังมาก
ครับ
ตอนนี้ยังเล่นอยู่ไหมในร้านในผับ
ก็ยัง
ก็ยังเล่นอยู่
เล่นอยู่ครับ
ยังมี
ครับ
ประมาณเดือนเว้นเดือน
เดือนเว้นเดือนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เล่น
ข่าวดีคือแทบทุกร้านที่เราเล่นนะ
เป็นไงฮะ
ได้ปิดกิจการไปหมดเลย <laughs> ร้านไหนที่สนใจนะจะตรงนี้ไปก็คิดให้ดีนะ
คุณบัวมาร่วมทีมได้ยังไง
โอ้โหพี่หนิงคิดว่าบัวนี่บัว <laughs> ดูค่อนข้างจะแบบว่าไม่เหมือนกับหมอเลยใช่ไหมคะ
เส้นทางชีวิตไม่น่าจะเจอกันได้
อ่า ยังไงโคจรมาร่วมวงได้
ใช่
โคจรยังไง
ยังไง
โดนหลอกมานะคะ <laughs> โดนหลอกมาโดนแบบล่อลวงมานะคะ
ค่ะ
คือโหถ้าแบบย้อนไปตั้งแต่สมัย10 ปีที่แล้วที่บัวเข้ามาจอยกับพี่ๆเขาตั้งแต่สมัยบัวยังเป็นนิสิตอยู่เลยค่ะยังใส่ชุดแบบ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
สาว
นิสิตมาก
อา
ยังไม่รู้เลยค่ะว่าตัวเองจบมาจะทำงานอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะ
ใช่ก็มาร้องไปก่อนเริ่มต้นมาจากตอนที่บัวเจอพี่หมอเดือ
อืม
หมอเดือเนี่ยก็เป็น
นักร้องนำอีกท่านหนึ่ง
ลงนำท่าน
นักร้องนำอีกท่าน
อีกท่านหนึ่ง
วันนี้
จากต่างประเทศ
หนึ่ง
วันนี้ไม่ได้มา
ไม่ว่าง
ครับ
ใช่ไปเจอกันในงานเทรดหุ้นคือบัวไปแข่งเทรดหุ้นไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับหมอเลยแล้วเราก็ขึ้นไปร้องปาร์ตี้ของเราสนุกสนุกพี่เดือก็บอกเฮ้ยร้องได้นี่มาจอยวงไหม
อืม <chuckles> อา
เราก็ตกใจแบบโอ้พี่เดือเนี่ยนะมีวงดนตรี
ค่ะ
หนูก็อ่ะลองมาสักหนึ่งครั้งเราก็ไม่ได้ซ้อมเลยนะไปเล่นจริงเลย
ค่ะเล่นจริงที่ไหนตอนนั้น
อ่ะ ตอนนั้นที่
โรงแรม
โรงแรมอะไรสักอย่าง
อ๋
โรงแรม
คือวันนั้นน่ะนักร้องตัวจริงไม่ว่าง
แถวนานา
อ
ใช่
นักร้องผู้หญิงตัวจริงไม่ว่างฮะ
<laughs>
ใช่เหมือนกับว่า
แล้วก็เลยเอาบัวมา
อ๋อ
เป็นตัวสำรองอะค่ะใช่พรหมลิขิต
ผมลิขิต
อ๋อ
แต่ว่าจริงเราไม่ได้
ใช่
test เสียงบัวเราดูแค่รูปอย่างเดียวไงเราก็เฮ้ยคนเนี้
อ๋อ
แล้วก็บอกให้มา
ยกราฟ
มามาโอ
ได้เลย
คนเนี้ย
เคร้องเพราะแน่นอน
น่าจะร้องได้ดีนะ
คือมะเดื่อมาบอกก่อนตอนวันซ้อมว่าเฮ้ยนักร้องหญิงเราไม่ว่างน้องเบลอ่ะอีกคนหนึ่งตอนนั้นนะครับก็เลย
อืม ค่ะ ค่ะ
เฮ้ยเอาใครดีพี่ผมมีคนหนึ่งพวกเราก็แบบแต่บอกน้องเขานะว่าถ้าไม่ผ่านอย่าเสียใจนะหมายถึงว่าลองมาออดิชั่นกันก่อนเพราะว่าถ้าไม่ผ่านก็ถือว่าโอเคได้ลองแล้วอย่าเสียใจมาเดี๋ยวว่าได้พี่งั้นเดี๋ยวดูรูปก่อนไหมอะไรเงี้ยพอดูรูปทุกคนก็
อืมอืมอืม อาอา อืม ดูรูปอืม โอเค
ร้องเพลงมันหัดกันได้ คือมันฝึกกันได้ครับการร้องเนี่ยแต่มาเจอกันเลยน้องโบบอกไม่ว่างมาซ้อมด้วยซึ่งปกติเรานะถ้าไม่ว่างมาซ้อมไม่เป็นไรเราก็ไม่กล้าแ
เราไม่เอาเราไม่เอาเลยเราหา
ใช่
ต่อันเนี้ย
คนใหม่เลยไม่ว่า
เดี๋ยวไปเจอกันหน้างาน
อนุโลม
หน้างาน
เดี๋ยวไปเจอกัน
อนุโลมทุก
ก็เยอะ
หน้างาน
อย่าง
ส่ง list เพลงมาให้เลยฮะ
ผ่านหมดเลย
ผ่านครับ
ตรงนั้นร้องสดเลยค่ะ
อันนี้เรามาตรฐานเรามาก
ออดิชั่นผ่านรูป
เออใช่
แม่เจ้า
ผ่านเลยแล้วตั้งแต่วันนั้นก็จนถึงวันนี้ค่ะ
ค่ะ
<laughs> ก็ยังอยู่เลย
ค่ะ
10 ปีแล้วค่ะพี่
ค่ะ ซึ่งจริงๆจริงๆคุณบัวก็ทำอย่างอื่นด้วยทำงานทั้งเป็นผู้ประกาศข่าวทั้งอะไรต่างๆนานา
ค่ะ ใช่จริง
แล้วก็พอมีคิวว่ามีโชว์
ๆอืม
ก็มารวมตัวกันแบบนั้น